รถงามๆแต่งามขู่ความเด่นดี
มันเด่นตรงไหนอะส้ม
ปียี่สิบสองไม่สองหมื่นสองเทาแลมโบหล่อๆเด่นพอไหมพี่
นี่แหละครับสภาพที่เรียกว่าหล่อยันเงามันเป็นแบบนี้ครับ ไมล์สองหมื่นสอง body สวยๆน็อตไม่มีขยับ ประวัติศูนย์ครบประวัติดีครบครบคนงามๆต้องงามคู่รถดีๆถูกปะ
ถูกต้อง
เออ
<laughs> เดี๋ยวดูรอบคันกันจ้า
นะครับ
เทาแลมโบหล่อๆ
หลังจากที่ลูกค้าหรือ เอฟ ซี ทุกทุกท่านหลังจากดูคลิปรีวิวนี้จบถ้ามีจุดไหนที่ อยากจะเออเพิ่มเติม นะครับ วิดีโอคอลได้เนาะ
จ้ะ
อ่ะแจ้งเบอร์ก่อนได้ไหม
ได
จัด้เลยส้ม
แอดมินส้มค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์
เออหรือพี่อ้นก็ได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 ครับ ตอนนี้เราอยู่ท้ายรถใช่ไหมส้ม
ใช่จ้า
ปกติแล้วอะจะเริ่มรีวิวตั้งแต่โชว์ด้านหน้าน็อตไม่ขยับอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะแต่อันเนี้ยพี่ว่านะไหนๆก็ไหนๆเปิดท้ายก่อนเลย
ถูกต้อง
มา ปึ๊บนี่นางย่อเชิญครับ
เลี่ยมเลี่ยม
เลี่ยมเลี่ยม liner ต่างๆสวยๆนะครับ สวยๆไม่มี ไม่มีร่องรอยการใช้งานครับ ถ้าอยากดูว่ามีบรรทุกหนังไหมเดี๋ยวให้น้องแอดมินขึ้นไปนั่งครับ
<laughs>
ได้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 ป่ะได้ป่ะ
ไม่ได
ไม่ได้นะ
้ <laughs>
โอเคเรายังไม่ดูไม่ได้ดูด้านซ้ายกันเลยเนาะ
ใช่จ้ะ
ไม่ยากครับเดี๋ยวพี่ค่อยยูเทิร์นทีเดียวเนาะโอเคอ่ะส้มดูขวายาวๆเดี๋ยวไปเจอพี่อ้นที่หน้ารถปะเดินไปเลยส้ม
ใช่ ได้เลยจ้า
เดินจ้า อีซูซุเออชื่อเขาจะยาวหน่อยเนาะ All New D-Max สองพันยี่สิบสอง หนึ่งจุดเก้า Highlander แอล ดี เอ เกียร์ธรรมดา หก เอ็ม ที ครับ อ่ะเดินไปเลยเดินไปเลย
เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันจ้ะ
ทะเบียนทะเบียนจำง่ายเลยนะอันเนี้ย เออ
หกศูนย์ห้า
เฮ้ยส้มส้มส้ม
จ้ะ
แม่เมื่อกี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปโชว์น็อตไม่ขยับใช่ป่ะ
ใช่
แต่อดใจไม่ไหวเรื่องหนึ่งรบกวนน้องแอดมินเข้ามานี่หน่อยนะ
<laughs>
จัดให้ครับดูครับสักครู่สักครู่ อ่ะ สมัย รบกวนครับเดินเข้าไปเลยนะดูเลยไม่สองหมื่นสองเดี๋ยวพี่ไปจะไปชี้ไปแกะไปแงะอะไรให้ดูเล็กน้อย
จ้า
ไปยังไม่ถึงห้องเครื่องสักทีนะส้มเนาะ
ใช่แวะก่อน
โอเคงงปะอันนี้แวะอะไรแวะห้องน้ำเหรอ
ภายในสวยกริบ
อ๋อ
อดใจไม่ไหว นี่ค่ะ เลขไมล์แท้ๆสองหมื่นสองพันกว่ากิโล
ในคลิปรีวิวนะจ๊ะเดี๋ยวเราติดเครื่องให้ดูตลอดเลยเนาะ เวลาติดเครื่องไฟหน้ามันก็จะติดด้วยนะจ๊ะ Daytime Running Light นี่นี่นี่ อ่ะเดี๋ยว drop เสียงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันเสียงมันเข้านะครับ
ใช่
เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับ โอเคเกียร์ธรรมดาหกเกียร์ดูสภาพเกียร์อะไรต่างๆนะครับ นะเลี่ยมเลี่ยมสดสดต่อมาต่อมา คันนี้สภาพต้องเรียนว่าใครเดินหนีออกหรือเปล่าไม่รู้ล่ะรู้แต่ว่าตอนที่พี่ไปซื้อคันนี้พี่เองต่างหากที่เดินหนีเขาไม่ออกครับ
อืม
ขาสั่นงึกงึกงึกครับ
<laughs>
มีมีมีเสียงป่ะ
มีเสียงนิดหน่อย
ส้มขอเสียงหน่อยได้ป่ะ
งึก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 
จริงๆขาสั่นแบบไหนรู้ป่ะ
<laughs> ปะนะ
ปั๊บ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 
อ๋อ
นะครับรู้ว่าทำไม
ทำไมอ่ะ
นี่ดูแผ่นพลาสติก ยังไม่ได้แกะครับ
อืม
ถ้าแบบนี้บอกไม่ใหม่นี่ก็เออ ก็ไม่ต้องซื้อรถขับกันแล้วเนาะนะครับโอเคต่อมาแผ่นพลาสติกม่านบังแดด นะครับ
ยังไม่ได้แกะสองข้างเลยค่ะ
ยังไม่ได้แกะทั้งคู่เลยเนาะ อันนี้คือข้อเท็จจริงเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ว่าไปซื้อมาจากห้างมาแปะไม่ใช่นะครับนะ ส้มถ่ายเห็นเห็นใช่ไหม
เห็นจ้ะ
นะครับแล้วก็รู้ป่ะเลขไมล์แท้ไม่แท้จริงๆมันดูง่ายมาก
ยังไงคะพี่อ้น
ไม่ต้องไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรพิเศษหรอกครับ ง่ายครับเอาเลขตัวถังหรือเลขทะเบียนรถไปเช็คที่ศูนย์อีซูซุเขาเนาะ
อือหือ
ทั่วประเทศเนาะ
ค่ะ
แค่นี้ก็รู้แล้วว่าแท้ไม่แท้เนอะไหม
ใช่
เพราะ สิ่งที่ผมจะพูดนะครับคือ ก่อนเราซื้อเข้าทุกคันครับเราเช็คโคตรจะละเอียดเลยครับ นะครับนี่ อ่ะเสมอเข้ามาดีที รบกวนหน่อยรบกวนหน่อย
ได้จ้ะ
นะครับเมื่อกี้ตอนที่น้องแวะถ่ายอ่ะไอ้นั่นคือให้เห็นน็อตไม่ขยับถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับนี่ไมล์แท้ๆ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลรถทุกคันที่เต็นท์ไม่ใช่แค่เฉพาะคันนี้นะครับ นะลงรายละเอียดลงในสัญญาซื้อขายลงเลขไมล์นะครับนะต่างๆชัดเจนมากๆแล้วก็อีกเรื่องนึงวารันตีศูนย์เขายังอยู่ครับทำไมจะยังไม่อยู่ล่ะครับ เพราะอะไรรู้ป่ะอายุมันยังน้อยไงนึกออกป่ะวารันตีเขาอยู่ครบเดี๋ยวพี่ไปเปิด
เพราะอะไรคะ
safety belt ให้ดูป่ะส้มป่ะ
ได้จ้า
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปแกะให้ส้มจะได้
ได้ค่ะ
เออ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 
ระหว่างนี้ดูภายในกันก่อน
เออนี่
สภาพเบาะแคปค่ะ กิบกริบ
รถงามๆต้องงามคู่ความประวัติดี ขอไม่
<laughs>
นี่ครับ นี่ครับ สองพันยี่สิบสองนี่นะจ๊ะเห็นบอ
เห็นจ้ะ
Do you see
เย็ด
โอเค นะครับน็อตไม่ขยับถ่ายไปแล้วต่อมาจริงๆถ่ายน็อตไม่ขยับเนี่ยไอ้ตะเข็บไม่ต้องแกะยังได้เลยส้มเอ้ยมาเดี๋ยวแกะ
แต่เราต้องแกะค่ะ
แต่เราต้องแกะนะครับมา นี่ดูเลย นี่ ค่อยๆแกะค่อยๆแกะ นะครับถ้าเก่าๆแควกเลยครับ
<laughs>
อันนี้มันใหม่ๆอ่ะ
ใหม่อยู่
มันรู้สึกว่าอยากละมุนกับเขาอะครับ
อืม
นะครับดูนะตะขงตะเข็บดั่งเดิมสนิทก็อย่างที่บอกถ้าดูน็อตไม่ขยับไม่ไอ้นี่ก็ไม่ต้องดูต่อยังได้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออนะครับ มาเจอกันหน้ารถแล้วเดี๋ยวฝั่งซ้ายเดี๋ยวพี่ค่อยกลับรถยูเทิร์นทีเดียวเนาะ
ได้จ้า
นะจ๊ะอ่ะส้มเอ้ยไปเจอกันที่หน้ารถเดินยาวๆไปเลย
เทาแลมโบนี่เขาหล่อจริงๆ
book service ต่างๆอยู่ครบๆนะครับสบายใจล้านเปอร์เซ็นต์ไม่แท้ๆครับ
เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันจ้า
ใช่ครับถ้าดูห้องน้ำคงไม่ได้ครับดูห้องเครื่องดีกว่าครับ
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
ส้มเดินถ่ายมุมนั้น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 ส้มเอ้ยบอกลูกค้าที่ออฟฟิศเราอยู่แถวไหนหรอ
<laughs> ออฟฟิศเราอยู่มีนบุรีกรุงเทพค่ะ ถนนรามคำแหง อ่าซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ค่ะ
อุ้ยอธิบายยากส้ม มาได้ไงมาได้ไง
กด Google Map เลยจ้า พิมพ์คำว่ารถบ้านโลมาน้อย
นี่
ปักหมุดตรงเป๊ะ
ใช่น้องสั่งของออนไลน์ทุกวันนะครับมาถูกกันทุกคนนะครับฉะนั้นลูกค้าก็ต้องมาถูกครับ
<laughs>
ต่อครับ นี่ถ่ายเพลงกันได้ไหมส้มมา
มาจ้ะ ได้จ้า
มามามานี่ นี่เลยนี่ดูเลยเรียกตัวถังนะครับที่เมื่อกี้พี่กล่าวถึงในรถเนาะ
ใช่
เอ็ม พี หนึ่ง ที เอฟ อาร์ แปดเจ็ด เจ เอ็น จี ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามนะครับอันนี้คือ เลขตัวถังซึ่งไม่มีทางซ้ำกันเนาะอะไรที่มันถูกกฎหมายมันจะมีอันเดียวบนโลกนะครับต่อมาอยากจะถ่ายมุมไหนอะไรยังไงเอาตามอัธยาศัยของน้องแอดมินเลยครับ
ใช่ นี่ค่ะ
หล่อทุกเหลี่ยมครับ
น็อตไม่ขยับ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ฟังเสียงเครื่องไปด้วยนะจ๊ะ
เอาฟังเสียงเครื่องหรือฟังเสียงน้องแอดมินร้องเพลงครับ เอาฟังเสียงเครื่องดีกว่านะครับ
<laughs> เสียงเครื่องดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
อาจจะแสบก้าวหูไปนิดนึง
อืม หนึ่งพันเก้าร้อยซีซีหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเกียร์ธรรมดาหกเกียร์นะครับไม่รวมเกียร์ถอยเนาะนะครับ แรงด้วยวิ่งใช้ได้เลยนะครับอยากวิ่งมากอยากวิ่ง มันๆกว่านี้ แมปอะไรต่างๆโอ้ยเดี๋ยวนี้เขา จูนโยนไฟล์กันหมดละ
ใช่
นะครับนี่ดูรูกลมๆตามสูตรจริงๆอย่างที่บอกอะถ่ายน็อตไม่ขยับอะ แค่นั้นน่ะคือแบบอย่างอื่นไม่ต้องพูดกันต่อเลยอะนึกออกไหม
ใช่ค่ะ
นะครับต่อมาขออนุญาตเอามือละกันเนาะ ชี้ดูนี่นะดูความใหม่ของเขาละกันนะแต้มชมพูส้มระวังมือนะ มันร้อนเออเออเดี๋ยวพี่ชี้ให้ละกัน
ได้จ้ะ
ส้มไม่ต้องเข้ามาเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะพี่กลัว
เพราะอะไร <laughs> กลัวร้อนเหรอ
กลัวพี่ไม่อยากอยู่ใกล้ส้มพี่กลัว
อ๋อ <laughs> ได้
เดี๋ยวส้มร้องเพลงให้พี่ฟัง นี่ดู นี่แต้มชมพูนะครับ mark จากโรงงานเนาะ นะอยู่ครบนี่ดูเลย อ่ะไอ้นี่มันมันคือแต้มอะไรไม่ใช่แบบบนหัวซาลาเปานะครับ
<laughs>
คือเวลาก่อนที่รถเขาออกจากโรงงานมาขายลูกค้าครับเขาก็ต้องมีการตรวจสอบครั้งสุดท้ายเนาะ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะส่งมอบขึ้นเทรลเลอร์แล้วก็ไปส่งตามศูนย์นะเนาะ
ใช่
นะครับอันนี้เป็นขั้นตอนหรือ process ของเขาอะครับถ้ามีแต้มชมพูอยู่แปลว่าโคตรจะใหม่อะครับอธิบายง่ายๆพี่สวัสดีครับอ่านะครับ อ่ะส้มเอ้ยถ่ายสภาพแผ่นกันความหนาวอะไรต่างๆที่
ความร้อนจ้า
ก็พี่หนาวอะส้ม
<laughs> หนาวอยู่คนเดียววะเนี่ย
<laughs> หนาวส่วนตัวเหรอ
<laughs> หนาวส่วนตัว สภาพยัง ใช้คำว่าใหม่
เออ ใช้คำว่าใหม่ได้เปลืองมากอะครับก็มันใหม่จริงอะครับ
ใช่
เนาะเอาละมาเดี๋ยวเจอกันต่อเดี๋ยวไปยูเทิร์นมามามา
ได้จ้า
ส้มชมนี้หล่อเปล่า
หล่อจัง หล่อจัง หล่อที่สุดในโลก
เออเมื่อวานถ่ายคลิปรีวิวน้องก็พูดแบบนี้นะครับ ไม่แต่แต่เราคัดแต่รถสวยๆไงนึกออกว่า
<laughs> ใช่ค่ะ
ถึงพูดได้ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ นะครับไม่ใช่ข้อคิดเห็นนะครับเราเรียกว่าข้อเท็จจริงครับ
นี่คาด safety belt ด้วยเพื่อความปลอดภัย
หลุด
<laughs> รถบ้านโลมาน้อย คัดแต่รถสวยเหมือนเอามาแต่งงานด้วย เมื่อกี้ดูท้ายแล้ว ดูหน้าแล้ว ดูฝั่งขวาแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูด้านซ้ายกันจ้า หล่อทั้งลำ เทาแลมโบ เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายกันจ้า ย้ำนะจ๊ะ ออฟฟิศเราอยู่ ถนนรามคำแหงค่ะ ติดกับซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ สามารถกด Google Map มาได้เพียงเพราะว่ารถบ้านโลมาน้อยมาถูกแน่นอนจ้า เดินทางสะดวก เจ้าเทาแลมโบกล้องมองถอย built-in จากโรงงานนะจ๊ะ
แล้วก็ book service ต่างๆอยู่ครบหมดเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะ
จ้ะ
นะจ๊ะ อย่าง เวลาลูกค้าซื้อรถนะครับต้องบอกงี้ลูกค้าสบายใจได้ว่าไม่แท้เพราะอะไรเพราะว่าเราลงในสัญญาซื้อขายนึกออกป่ะ
ค่ะ
คืออะไรก็ตามที่มัน มัน มันชัดเจนแบบนี้ผมว่ามันไม่มันไม่ต้องมีคำถามต่อครับว่า เอ้ยแท้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
อ่า
เออถามว่าแท้ไม่แท้นะบอกตรงนั้นรุ่นนี้กอไม้พันกว่าบาทเองครับแพงกว่ารุ่นเก่าครับรุ่นเก่าแปดร้อยครับ
<laughs>
เข้าเข้าใจป่ะ
จ้ะ
เออ ถามว่าจะกอเหลือจะเอาเหลือศูนย์อ่ะศูนย์ไม่ได้กอเหลือยี่สิบห้าโลไหมล่ะมันมันก็ทำได้ หมายถึง
อ่า
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายสคบอะไรนะหมายถึง
ค่ะ
ถ้าถ้าจะทำอ่ะมันทำได้นึกออกป่ะแต่ก็ไม่รู้ไปทำทำไมอ่ะไม่สองหมื่นสองนึกออกไหม
ค่ะ ใช่
เออนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เขามีกฎหมายไปศึกษาดูได้เลยมันมันกอไปมันไม่คุ้มหรอกครับพูดตรงๆนึกออกป่ะ
ใช่ค่ะ
เออ มาเมื่อกี้ด้านขวาถ่ายให้ดูหมดแล้วถูกไหม
ใช่
เนาะน็อตไม่ขยับ เอ่อ ตะขงตะเข็บอะไรต่างๆเนาะ มาให้น้องแอดมินทำมาหากินครับเดินเข้าไปครับ
<laughs>
เชิญครับ
แอดมินทำมาหากินบ้างนะจ๊ะ
ใช่จ้า
นี่ค่ะสภาพภายในเขากริบ
อ่ะฮะ
จริง
มา
ๆย้ำนะจ๊ะแผ่นพลาสติกม่านบังแดดยังไม่ได้แกะ
ยังไม่ได้แกะเลยเจ้าของเดิมขี้เกียจ อ่ะได้ปะ
<laughs> ได้
ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะสักครู่นะครับนี่ book service อยู่ครบครบ นะครับอันนี้ไม่ใช่สมุดพกลูกนะครับ
<laughs>
ทำไมอ่ะเป็นพวกคู่มือการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาแต่ว่าพี่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ
ศึกษาเพิ่มเติมสมมติปุ่มไหนทำอะไรอะไรเงี้ยกดตอนไหนอ่ะศึกษาใน YouTube อะดีที่สุด นึกออกมาเออ
ค่ะ
ง่ายด้วยแล้วมันเห็นภาพด้วยไงนึกออกปะ
ใช่
เออ นะครับ อย่างคลิปไหนเราถ่ายลงยู Facebook เราก็จะบอก Facebook ดีที่สุด ได้อ๋อได้ปะ
<laughs>
โอเคต่อต่อส้มก็มาต่อส้ม ได้ป่ะ
จ้ะ
อ่าดูต่อนะครับ โอเค อันนี้ทำอะไรทำกับข้าวเหรอไม่ใช่นะครับก็กล้องมองถอยเนาะแล้วก็วิทยุอะไรก็ว่าไปเนาะ
ไม่ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
นะครับเอ่อข้อดีหนึ่งในอีกอย่างข้อดีของ Isuzu อะครับคือมัน user friendly มากๆก็คือ เอ่อมันใช้งานง่าย pairing Bluetooth อะไรต่างๆเนี่ยมันง่าย
ใช่
นึกออกมาโทรศัพท์แบบยี่ห้อ พิสดารหน่อยมัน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 ก็เชื่อมกันติดแล้วกัน
ถูกต้อง
เนาะนะครับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะจ๊ะควบคุมทุกอย่างยกเว้นค่าผ่อนนะจ๊ะ โอเคไหม
ไม่ไม่ผ่อนได้ไหมคะ
ไม่ผ่อนก็ได้ครับซื้อสดครับ นึกออกปะ
<laughs>
อ่ะส้มเอ้ยรบกวนหน่อยถ่ายน็อตไม่ขยับให้ลูกค้าดูที อย่างที่พี่พูดไปถ้าเห็นน็อตไม่ขยับเนี่ยไอ้กระขมตะเข็บไม่ต้องแกะยังได้เลยเนาะแต่เอาให้ลูกค้าสบายใจเดี๋ยวเดินไปแกะให้ดูดีไหม
ดีค่ะ
นะครับเอาอย่างนี้ส้มขี้เกียจเดินนี่เลยแล้วกัน
ถ้ายากจ้ะ
ไอ้อันนี้ง่ายๆเลยอ่ะดูเลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นตะเข็บไหม
ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนนะในนอกตรงกันหมดนะครับโอเคป่ะ โอเคไหม โอเคอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอีก
สภาพแผงประตู
ใช่ใช่ใช่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมแน่นอนครับมันก็ต้องเป็นเรื่องราคาเนาะนะครับเพราะถ้าไม่แจ้งราคาจะมายืนทำไมให้มันไม่เมื่อยใช่ไหม
ใช่ ถูกต้อง
เออโอเค จัดไปส้ม
ย้ำนะจ๊ะ ถ้ามีจุดไหนอยากดูเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรหาแอดมินส้มได้จ้ะ สวยและน่ารัก ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์
มาจ้าเงินสดนะจ๊ะห้าแสนห้าหมื่น แปดพันบาท นะครับ สมมุติลูกค้าซื้อเงินสดก็ไม่เสียแวตไม่เสียอะไรเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะจ่ายเท่านี้แล้วจบเลยเจอจ่ายจบโอเคป่ะ
โอเค
ไอ้ส่วนเงินผ่อนออกรถนะครับ ผ่อนหกปี มันมีได้หมดอะครับผ่อนปีเดียวก็ได้ครับแต่มันอาจจะหนักหน่อยแล้วกันเนาะ
ค่ะ
อ่ะพูดที่ที่แบบ เออ ลูกค้าทั่วๆไปเขาผ่อนกันแล้วกันแล้วกันเนาะ
ใช่
นะผ่อนหกปีเดือนละหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับสำหรับลูกค้าประวัติปกตินะจ๊ะส่วนผ่อนเจ็ดปีเดือนหนึ่งไม่ข้ามหมื่นนะครับโอเคไหมไม่อยากเสียดอกเบี้ยไม่อยากเสียเงินให้ธนาคารเขามีกำไรกำไรนะครับก็ซื้อเงินสดโอเคป่ะ
โอเค
เออแต่ถ้าไม่อยากเอาเงินก้อนทั้งก้อนมันก็ใหญ่อะเนาะห้าแสนกว่าบาทเนาะ
ค่ะ
ไม่อยากเสียตังค์ก้อนก็ซื้อผ่อนปกติไม่มีอะไรนะครับ ปินปิน
โอเคค่ะ
นี่ปิดละไม่อยากเจอส้ม
รอกิ๊บกิ๊บ ภาพตรงปกล้านเปอร์เซ็นต์ นี่จ้า หลักฐานของความเย็นเจี๊ยบ น้ำทิ้งแอร์จ้า พี่อ้นคำถามสุดท้ายขอถามหน่อยได้ไหม การซื้อรถมือสองเนี่ยสภาพใหม่ปีแบบเนี้ยข้อดีมันคืออะไร
โลกเรามันมีทั้งข้อดีข้อเสียครับเอาข้อเสียก่อนก่อนข้อดีดีป่ะ
ดี
ข้อเสียคือมันแน่นอนครับมันยังใหม่ปีใช่ป่ะ
ค่ะ
เออมันก็ราคามันก็ต้องยังยังสูง นะครับยังสูงกว่ารุ่นที่ เอ่อก่อนหน้านี้ นะครับโอเคป่ะ
ค่ะ
อ่าแต่ข้อดีเป็นไงแน่นอนครับ ความใหม่มันไม่เห็นเป็นข้อเสียถูกป่ะ
ใช่
ใหม่ปีหรืออย่างคันนี้ปียี่สิบสองวอรันตีของศูนย์เนี่ยเหลือถึงปีหน้านะครับ นึกออกไหม
ค่ะ
ใช้รถแบบโคตรสบายใจเลยอ่ะโอเคป่ะเออนี่แหละครับแล้วข้อดีอะไรรถใหม่เอาง่ายๆนะ เอาแบบสัญชาตญาณเลยนะกลิ่นใหม่เขายังอยู่อะครับ นึกออกป่ะ
จริง
เออ และข้อสุดท้ายครับน้องแอดมินลืมบอกครับคือส่งรถเป็นไงส้ม
ส่งรถถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ
โดยที่อะไรส้ม
โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียว
เฉพาะเงินสดเหรอที่ส่งให้เขาอะ
ทั้งสดและผ่อนจ้า
ตามนั้นล่ะครับ ขอบคุณครับโอเคก่อนจะ
<laughs>
bye bye กันเนาะในคลิปรีวิวนี้มั่นใจว่าทุกอย่างลูกค้าได้เห็นอะไรที่แบบ โคตรจะชัดเจนถ่ายให้ดูยันเลขตัวถังแกะให้ดูยันตะเข็บชี้ให้ดูยันน็อตไม่ขยับโอเคป่ะค้าขายจริงใจกำไรต้องมีครับสวัสดีครับ